ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน อุ้ย400แล้วเหรอ <laughs> ไวมาก ทุกคนคืนนี้ EP 4แล้ว เราจะมาพูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม สตาร์ทเทนกันตอน4 ทุ่มนะ ครับ อุ้ยพี่อีทเสียงผมกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวผมอัดไว้ไปให้เพิ่ม <coughs> เฮ้ย น้องคอปเตอร์สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วย รายการทีวีบ้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคอปเตอร์ครับ
สวัสดีครับคอปเตอร์ครับ เอาไม่เจมมาเหรอ
ใช่ โอ้ยพี่เจมส์เข้ามาอยู่ ใช่ครับขอเทนหนึ่ง
จะบอกว่าวันนี้สนุกมากแน่ๆเลย EP 4เพราะว่าเป็น EP ที่ฉันบอกเลยเลยว่าฉันดูแล้วคือแบบว่า Oh my god ฉันขอแวะขึ้นมา spoil นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ EP นี้นะ ฉันเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องชื่นชอบ แล้วจะต้องบอกว่าหมอพัดของดิฉันน่ารักนะ ลูกชายฉันนะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตาม EP 4นี้ด้วยนะจ๊ะ
พี่เจมส์สวัสดีครับ
มาแค่นี้เลยใช่ปะ คือเราก็จะมาแค่นี้เลยเหรอ
จะมาแค่นี้เลยคือจะขึ้นมาบอกแค่นี้เลยว่าวัน EP นี้ลูกน่ารักแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่รอติดตามอยู่สำหรับลาปุย EP 4คือไฟตามเลย เพราะวันนี้บอกเลยฟินแน่นอนนี่วันนี้แม่กำลังกลับบ้านเพื่อจะไปรีบดูสดพร้อมกันที่ช่องวัน แล้วตอนนี้พี่ป๊ายปายโอริโอขึ้นมาด้วยสวัสดีป๊ายปายโอริโอนะจ๊ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รักนัตวานนะรักนัตวานฝากน้องๆด้วยวันนี้ลาปุย EP 4นะครับ
ได้ครับ
แค่นี้ไปคุยกันต่อได้เลย ฝากแค่นี้บ๊ายบายเด็กๆอยู่เดี๋ยวจะรอ
ได้ ได้ครับ
ได้ได้
กรี๊ดที่หน้าจอนะจ๊ะบ๊ายบาย
ได้ได้ได้
ครับกลับบ้านดีๆครับพี่เจมส์
จ้า ครับ
<laughs> มีคนบอกว่านอกจากโด donate เน็ตแล้ว donate ไฟด้วย
<laughs> ไม่พี่เจมส์อยู่บนรถไงเปิดไฟตอนขับรถมันไม่ดีครับแต่พี่เจมส์น่าจะเป็น
อ๋อใช่
พี่แมงน่าจะขับให้มั้ง
นั่นแหละครับทุกคนเราก็จะมาเตือนกันว่าใครที่ทำอะไรอยู่หรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งทานข้าวเสร็จหรือว่าเดินช้อปปิ้งอยู่อะไรเงี้ยให้กระชับเวลาเตรียมตัวแล้วนะครับอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งลาปุย EP 4จะมาแล้ว
ทุกคนครับเราไม่ต้องเลือกระหว่างแบบทีมหมอพัดทีมลมฝนก็ได้นะครับเราอยู่สองทีมได้นะ
ไม่เอา
เผื่อทุกคนลืม
อยากมีทีมเดียวไม่ชอบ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 
จริงเหรอ
เรา
ได้ได้ได้
ไม่เดี๋ยวให้ดูทุกคนเป็นคนเสนอดีกว่าว่าอยากจะอยู่แฮชแท็กทีมหมอพัดหรือทีมลมฝน
ไม่เอาผมว่าสู้พี่ไม่ได้อะดิพี่พี
แล้วคุณเสือกับคุณไตเติ้ลอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
เติ้ลเติ้ลน่าจะ กำลัง น่าจะใกล้ถึงบ้านเรามั้งพี่เสือก็
อืม
เห็นเข้ามาแล้วนะพี่เสือไม่ได้ request พี่ไปหรอกผนังห้องครับ ผมอีมันสีฟ้าครับแต่มันอยู่ๆมันก็เป็นคราบแบบน่าจะไม่ได้เคลือบ ใช่ มันเหมือนแบบคงน้ำมันซึมเข้ามาครับ นี่ผมทาเองกับเพื่อนเลยนะ
อ๋อทาสีผนังอะนะ
ทาทายังอะไรอะ
นั่นแหละ นะครับทุกคน
เสื้อผมน่ารักไหมผมแบบผมชอบเสื้อตัวนี้มากเลยมันแบบ มันเท่อะ
ทำไมอะมันมีความหมายยังไง
มันเท่เฉยๆมันเป็นกูฟี่แล้วแบบข้างหลังมันมีแบบมีลายด้วยใช่ปะ
ต้องโชว์เสื้อซะงั้น อุ้ยพี่ออมสวัสดีครับ มีคนบอกว่าคอปเตอร์พูดเก่งกว่าลมฝนอีก
พี่ออมสวัสดีครับ อะไรนะ
มีคนบอกว่าคอปเตอร์พูดเก่งกว่าลมฝนอีกใช่ครับทุกคนคือถ้าทุกคนดูไลฟ์เมื่อวานเมื่อวานเรามีนี่กันที่ไปเดินเดินเดินสายกันแล้วแบบคอปเตอร์พูดไม่หยุดเลย
ผมพูดผมหยุดพี่ผมไม่ได้พูดตลอดเวลาพี่พี
อ๋อเหรอ
พี่อย่าใส่ร้ายผม คืนนี้ลมฝนจะยิ้มไหมคืนนี้เหรอครับ เออผมขอนึกก่อนนะตอนนี้เอาจริงๆอ่ะผมรู้เรื่องเท่าทุกคนเลยเพราะว่าผมลืมไปแล้วผมเล่นอะไรไปบ้าง <laughs>
ไม่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์ลมฝนแสงเทียนก็จะดีขึ้นหรือเปล่า
ผมว่า เสื้อน่ารักครับพี่คอมไหม อืม ขอบคุณครับ ความสัมพันธ์ลมฝนกับแสงเทียนจะดีขึ้นไหม น่าจะประมาณ EP 13อะครับน่าจะดีขึ้นแล้วใช่
มี 12มี 12กะจะต่อยกันทุก
อ๋อ
EP เลยหรือยังไง
นี่ทุกคนคืนนี้นะครับรอกี่โมงนะ4 ทุ่มใช่ไหมเราเริ่มเล่นแท็กกันนะครับตอน4 ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่งใช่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 สตาร์ทเทนสี่ทุ่มครับ
ใช่ ครับเพราะว่าทุกคนอย่าเพิ่งแบบว่าเล่นแท็กก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเทรนมันจะไม่ run
ครอบมีคนที่เขางอนเราเพราะว่าเราไปกินชาบูกันมาเมื่อวาน
ไม่คือเอาจริงๆอ่ะเขารีบกลับไปก่อนไงแล้วก็แบบผมเห็นพี่เสือกลับบ้านแล้วก็เลยไม่ได้ชวนไงแบบ แต่ดีแล้วที่พี่ไม่ไปไม่งั้นน่ะพี่จะ
<laughs> ไม่งั้นเหนื่อยไม่งั้นเหนื่อย
แคลอรี่แคลอรี่เกินผมพูดแค่นี้แหละ
อืมอืมเป็นไงบ้างครับวันนี้แสงเทียนจะต่อยกับลมฝนหรือเปล่า
พี่สวัสดีครับผมเพิ่งเห็นพี่อ่ะ
โอ้ยพี่อินมาดูหน้าออนไลน์เลย
ดูจาก ใน teaser แล้วแสงเทียนน่าจะต่อยกับอาจารย์แล้วนะ
หาเรื่องเขาไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้
เอ้า ก็เรามันนักเลงอยู่แล้วอะ
ไม่แต่เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดคลาสแรกมาเลยนะว่าไม่มีแบบอาจารย์คนไหนทำอะไรเขาได้อะ
อืม ก็จริง ก็แบบว่า
อืม
ก็เห็นแต่พูดแต่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามันตัวตึงมหาลัยอยู่แล้ว
โอ้ โหแต่ตอนเนี้ย
แหม
ทำไมที่คาดผมต้องสีหวานขนาดนั้น
ก็มา เขินเลย ขโมยของน้อง วันนี้ผมมานั่งฟังพวกคุณนะเนี่ยผมแบบเปิดโอกาสให้พวกคุณพูดเลย
โอ้โหให้คอปเตอร์ช่วงนี้คอปเตอร์เขา top form อยู่
เขาฟอร์มอะไรของพี่
จริงช่วงนี้คอปเตอร์เขาพูดเก่งแล้ว
ยิงมุกอะคือยิงแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยอะ
ยิงยังไงลองยิงมุกให้ดูหน่อย
ปั้ง
เฮ้ย
โอ้เล่นกันสองคนเลยอะ
เป็นยังไง
อ่าพี่ลองยิงมาดิแบบผมนี่แบบไวมากคือหลบกระสุนแบบ ฟุบปับฟุบปับ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เอ้า
โอเค
เล่นกับน้องได้เลย
ขอสักมุกไม่มีมุกครับมีแต่เปลือกหอยครับตรงนี้
ไม่ได้ไม่เล่น
จะว่าผม
เออ
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
คมมาก สุดๆ ติดตามพี่ๆทั้งสามคนมา 10 กว่าปีแล้วครับโอ้โห
โบอิงโบอิง
ขอบคุณน้อง
10กว่าปีแล้วอันนี้แฟนพันธุ์แท้นะครับน้องโบอิง
ก็คือรู้หมดอะตอนประถมไอ้คอปทำอะไรอยู่อะ
จริง
เมื่อกี้มีคนบอกว่าวันนี้จะได้ทุบหลังหมอพัดไหมผมบอกเลยว่า ไม่ได้ทุบครับ
แล้วพี่อีทบอกว่าเฮ้อครับ
ทำไมจะไม่ได้ทุบ ผมดูมาแล้วนะ อุ้ย
แต่วันนี้นี่ตัวอย่างคือเปิดตัวพี่ผักแล้วนะ
ใช
EP
่
EP 4
เขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหน
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
ก็ต้องรอดู
ไง
นี่ไงพี่ออมบอกว่ารอดูคนจับมือกันอ๋อพวกคุณจับมือกันนี่
คือพี่ออมจังหวะนั้นน่ะคือที่ ตัวอย่างออกมาคือจริงๆแล้วจับปุ๊บแล้วก็คือสะบัดแล้วก็แบบซัดหน้าเลย
ไม่ใช่ จับมัดมือแล้วก็สาวเลย
ใช่แบบมัดมือสาวเลยครับ อย่างนี้เลย
โอ้ยมีคนบอกว่าเป็นแฟนเก่าคนโปรดหรือเปล่าตอนนี้คนโปรดมีแค่แสงใต้ครับทุกคน โอ้โหไอเลยเนาะ
เฮ้ยเขา ดูดิ
บางทีมันก็ไอแรงไปอ่ะ
เขาสำลักเลยอ่ะ เขาสำลัก
อืม
เลยอ่ะ ว่า แล้วฉันหยิบหมวกนี้มาใส่ของสิ่งจะต้อง แน่เลย ปวด กา
อย่าว่าแต่พี่ออมอย่าว่าแต่พี่ออมแซวเลยผมก็คิดเหมือนกันพี่เสือแต่ผมไม่กล้าพูด พี่เสือนี่คือไปอยู่วัดสลิดมาประมาณ10 ปี ไปร่ำเรียนวิชา
จริงๆไปร่ำเรียนวิชามา อย่างภาษาเส้าหลินเนี่ยเขาพูดได้ไหม
ได้ได้ได้พอได้พอได้
เอาจริงเหรอไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่ามันจะไม่ต
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวมันไม่ตลก
พวกคุณพูดเรื่องแท็กกันไปยังอ่ะผมมาสายอ่ะผมขอโทษ
ผมบอกทุกคนไปแล้วครับว่าเราเริ่มเล่นแท็กตอน4
พูดไปแล้วพูดอีกได้พูดอีกได้ ได้
ทุ่มครับ
อื
ใช
ม
่ ก็วันนี้ขอไม่ขออะไรมากขอเหมือน
ถ้าแท็กวันนี้
EP 3แล้วกันที่แบบ
เท่าเดิม
ใช่ แบบขึ้นเทรนหนึ่งอะไร
ไม่ข
เทนหนึ่งแล้วไปกินโมโม่เลยปะ
ออะไร
อัน
เทนหนึ่งแล้วแบบ
อันใช่เดี๋ยวพี่พากินโมโม่แ
โมโม่เลยเหรอ
จริง
ต่ผม spoil ทุกคนเลยนะว่า EP ที่ลมฝนกับแสงเทียนจะดีกันนะมันคือ EP น่าจะ26ครับใช่
แต่เรามี14 EP นะ
12
แฮ่ เป็นไง
เป็นไงซ้อนแบบสองชั้นคิดไม่ถึงกันดิ
ซ้อนอีก
ไง
แต่นี่คิดถึงนะ
เอ้าคิดถึงนะ คมกิบ ล่าสุดมีคนตกเก้าอี้นะครับวันนี้มาสเปซกันไหมเดี๋ยวหลังEP 4ทางช่องวันจบก็จะมาสเปซกันครับเดี๋ยวทาง Official จะแจ้งนะครับว่าเวลากี่โมง โอเค ยังไม่กลางเรื่องเลยพี่ออมมันเพิ่งแบบ1/4ของเรื่อง EP 26อ่ะ
เรามี 112 EP มั้ง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่เลยแหละ
<coughs> แล้วทุกช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมเสียงหลงบ่อยมากเลยอะแล้วก็เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยมีแต่คนล้อผม
ก็เขาไม่ได้ล้อใครล้อคอปเตอร์ใครล้อเดี๋ยวจะไปตีให้เลย
โอ้โหพี่ตีตัวเองก่อนเลย
อุ้ย
อืม
คุณพี่เติ้ลจะมา
นั่น น่ะสิ
นั่นน่ะสิ รอ
จริงจริงๆแล้ว plan ไว้200 EP แต่เอา100 EP ก่อนละกันอะไรอย่างนี้ ใช่
ก็ ไม่แต่ลืมบอกว่าอยากจะให้ทุกคนน่ะช่วยปั่นเทรนให้เราให้ขึ้นถึงที่หนึ่งให้หน่อยได้ไหมเพราะว่า พี่บอกว่าถ้าขึ้นถึงที่หนึ่งอีกอ่ะพี่จะไปเลี้ยงโมโม่เสือกับคอป
เต้นด้วย
อ้าว เต้นด้วยอะ
เติ้ลมันเลี้ยงอยู่แล้วไง
อ๋อแต่ โอเคใช่เพราะว่าเมื่อวานพี่เสือไม่ได้ไปกินด้วยกันแต่เนี่ย
จริง
<laughs>
ผมแบบผมกลับไปทำแป๊บเดียวพวกคุณทิ้งผมไปกินชาบูเลยอ่ะแบบ ไม่ถึง5 นาทีอ่ะคิดดู
ไม่เอาจริงๆตอนแรกพวกผมไม่ได้กะจะกินชาบูกันแต่คือแบบพอไปถึงแล้วแบบกินอะไรกันดีเติ้ลก็บอกว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นผมก็บอก เฮ้ยหันไปปุ๊บว่าร้านชาบูมีพอดีก็เลยอ่ะสักหน่อยละกันอะไรอย่างนี้แบบเติมโปรตีน บวกพี่ออ
เติมเยอะเลยมัน
ม บวกพี่ออมมาแล้วความเห็นต่างเมื่อวานพี่ออมไม่ว่างไงครับพี่ออมไปงาน
มีพี่อีทพี่ออมด้วยเนี่ยพี่อีทด้วยเนี่ย พี่อีทไปจริงเปล่าว่างหรือเปล่าคุณน่ะคิวเยอะเกิน เดี๋ยวไปเรียกพวกมาก่อนปั่นไปเรียกมาไปคนมาเลยครับถ้าขึ้นเทรนหนึ่งเดี๋ยวพี่เลี้ยงพี่อีทด้วยคนหนึ่ง
ฮะ เลยเหรอ
เดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเอาส่วนของผมไปเลี้ยงพี่อีทก็ได้ถ้าพี่อีทมาเดี๋ยวผมจ่ายเอง
นี่
อ้าว
ไง
ดีนี่ไงเป็นไง
ไงรัก พี่อีทที่สุดอยู่แล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งงงนะครับผมพี่อีทเป็นประสานงานกองของลาปุยนะครับผมเป็นคนที่ผมชอบแกล้งที่สุดในกองนะครับ เป็นพี่สุด
เราเรียกพี่อีทว่าอาจารย์อีท
การอีท
ใช่อาจารย์อีท
ผู้มีทุกอย่าง ขอ อะไรได้หมด
นี่ครับผมลืมที่โกนหนวดมาเลย ปึ๊บอย่างนี้เลย
แบบ
ใช่
หน้าเลยอ่ะพูดปุ๊บถึงหน้าเลยอ่ะ
จริงแบบปึ๊บเลย
พี่คงบอกว่าแบบ อะไรกันครับเนี่ยอย่างเงี้ย
แบบ น้ำเนี่ยปุ๊บถึงเลยอ่ะ
ใช่
พี่ แบบเขาปวดหัวยามาเลยอ่ะแบบ
มาเลยคือแค่โดนแค่แบบสะเก็ดน้ำโดนตัวนึงพี่ได้กินยาดักไว้เลย
ผ้า เลยอ่ะ
จริงผ้าเช็ดมาพี่ยามาพร้อมแก้วน้ำมาคือ
อ๋อเออใช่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 แต่ในเรื่องจริงทุกทุกซีนที่มีฝนตกอ่ะเหมือนพี่อีทแบบ
เลย
เร็วมากคือพอคัดปุ๊บอ่ะถุงร้อนคือถึงตัวแล้วอ่ะ
จริงพี่น่ารักที่สุดโลก
แบบคัดปุ๊บถุงร้อนแปะเนี่ยถุงเอาถุงร้อนมาแปะอย่างนี้แล้ว ถึงเลยพี่ออมบอก
อ๋อ
ทุกคน
มีคนบอกว่าเอาจริงซีรีส์มันดีมากนะดีแบบมากๆเลยแล้วก็ส่วนตัวชอบมากแสงสีดีหมดอยากให้ mass ปังๆให้ mass เยอะๆปังๆไปเลยขอบคุณมากครับ เอ้ยเราพูดถึง EP 3หน่อยไหมว่าแบบว่าเหตุการณ์เรื่องราวเป็นยังไงบ้างเผื่อแบบทุกคนแบบว่า เลือนลางอะไรอย่างนี้แบบ เรียกว่าอะไรนะ
Recap ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันใช่ recap ใช่ครับว่าแบบเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นมาให้พี่พีเลยครับพี่พีน่าจะจำเรื่องราวได้ดีที่สุด
หรอ
<laughs>
<laughs>
ไม่ EP 3ก็คือเราได้ตรวจเจ้าดื้อไปแล้ว
อืม
แล้วก็จีบเขาไปนิดนึงแต่เราอ่านใจแสงใต้ไม่ออกพัดอ่านใจแสงใต้ไม่ออกแล้วก็ได้มาเจออีกทีที่ร้านเหล้า เพราะว่า แสงใต้มากับพี่โบเสร็จปุ๊บแสงใต้เนี่ยเมาหนักมากวันนั้นน่ะผมก็เลยคือผมมาพยายามถามที่อยู่แสงใต้แล้ว
หยุดหยุด ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนพี่พีผมกลัวพี่พีพูดยาวไปจนถึง EP 4แบบลากแบบไปหมดเลยอะเอาจริงนะ
ไม่เนี่ยมันจะจบแค่ตรงนี้เลยคือพยายามถาม
อ้าวโอเคโอเคได้ได้ได้
ที่อยู่แล้วแต่ว่า แสงใต้เมามากไม่บอกก็เลยแบบพาไป ที่
ไหนนะ ไหนนะ
<coughs> พาไปที่ห้องของพี่พัดครับ
อ๋อคุณพ้องกันนะ
ซึ่งเป็นเพนท์เฮาส์ ใช่ใช่ใช่แล้วก็นั่นแหละก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นในท้าย EP 3ครับ
จริงๆอ่ะถ้าจะไม่ผิดหรอกครับไอ้แสงใต้อ่ะตัวลี เป็นตัวเลยตัว
พี่ชายเราพี่ชายเรา
ไม่ธรรมดา ใช่ไหมครับพี่พัด
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็น
ไม่แต่
ฝนเจอลมฝนเขาไปส่งนะเพราะว่าเขามีที่อยู่
ใช่
ใช่เพราะเขาขอที่อยู่ตั้งแต่ EP 2
ไปส่ง
ใช่ แต่คุณไม่มีนี่คุณก็เลย
แล้วคนอะไรอะขอที่อยู่คนอื่นอะ
พัด
add ไลน์ไม่ได้เลย
พี่ถามผมผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าคนขอคือลมฝน
อ้าว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีคนบอกว่าพี่เสืออย่าทำหน้าตลก ยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำ
น่ะเราให้ทุกคนพิมพ์มาดีกว่าว่า EP 4ทุกคนคาดหวังจะได้เห็นอะไรใน EP 4
ผม
คาดหวังอะไรครับคาดหวังอะไรครับ
คาดหวัง ในสิ่งที่ผม เออครับผมตอน ไม่ใช่ teaser ในตอน
อู้เต้นมาแล้วเต้นมาแล้ว
เขาเรียกว่าอะไร ในตอนต่อ ไปของ EP 4อ่ะมันแบบตอนจบมันมีอะไรแวบๆมาไม่รู้แบบดูไม่ทันเลย
หรอ
มันจะแบบมันจะเป็นแบบไหนเนี้ย เฮ้ย เหลืองมาเชียร์
<laughs>
เหลืองก็ม่วง
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
อยู่ไหนเนี่ย
มาอ่านหนังสือครับ
อ่
ว่า
อืม
า
เมื่อกี้
ถือ
รถติดมากโทษที
เออจริงจริงจริงก็เวลานี้อะรถติดเป็นธรรมดาไม่เป็นไรใครๆก็ให้อภัยน้องแสงใต้ได้อยู่แล้ว
อืม อืม ขอบคุณนะที่คิดให้
ถ้าเป็นผมพี่จะพูดอีกแบบนึงพี่
อ้าวรู้นี่
เฮ้ยแล้วผมค้างเลยอ่ะ
เออของ
คุณ
เติมค้างๆปะ
ก็คุณไปปรับฟิลเตอร์เล่นน่ะมันก็ค้างดิ
อันนี้คุยถึงเรื่องไหนแล้วอะผมกินข้าวแล้วครับทุกคน
กินข้าวแล้วหรือว่ากำลังจะกินหรือว่ากินเสร็จแล้วหรือว่า
กิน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 แล้วกินแล้ว
อ๋อ นึกว่าจะเข้ามากินข้าวโชว์ซะอีก เมื่อกี้ก็เพิ่ง recap EP 3ไปครับแล้วก็พูดถึง
อ๋อ
EP 4แล้วก็ถามทุกคนในไลฟ์ว่าแบบ อยากเห็นอะไรใน EP 4บ้าง
อ่า
อื ม
ไม่ทันจริงๆเหรอ ไม่เล่นก็ได้
ฮะ พูดอะไรอะพูดอะไรอะ
อย่าเล่นฟิลเตอร์เนี่ย
เนี่ย คุณก็เล่นฟิลเตอร์อยู่นั่นแหละ
เออแล้วคุณก็บอกว่าแบบมันติด
Hello everyone.
เติ้ลเนี่ยอ่ะเนี่ยถามเติ้ลเลยเติ้ลคุณว่าผมเหมือนพระปะ
ไม่เหมือนนะ
เห็นไหม
เหมือนเหรอ
เห็นไหมพวกคุณนะอคติ
พระอะไร
พี่เสือหล่อจะตาย
ไม่ใส่จีวร
จริงพระอะไรเนี่ยคิ้วเป็นเส้นเลย
อ่ะลอง
จีวองชี่
ปิดคิ้วลองเอาหมวกมาปิดคิ้ว
ทุกคนไม่ได้ยินผมเหรอทำไมทุกแบบ
ไม่เขาได้ยินแต่เขาไม่สนใจ
ไม่เหมือนนะก็ไม่เหมือน
แต่ ไอ้คอปโดนแบบโดนนิ้วไปอ่ะ
จริง
อืม
คอปปะไม่ได้ยินคอปเลยนะนี่ไม่ได้ยินคอปเลยนะ
Say hi to Indonesia fan please.
ไม่ได้ ยินนะพี่ไม่ได้ยินผมเหรอ
มีใครได้ยิน
Hello Indonesians.
<laughs>
มีใครได้ยินเสียงคอปปะไม่ได้ยินเสียงคอปเลยอ่ะ เติ้ลไอพีได้ยินเสียงคอปไหม
มัน ไม่ได้ยินแค่เสียงพี่อะตอนเนี้ย
ไม่อ่ะ
เออ
พี่ไม่ได้ยินผมกันเลยเหรอทำไมอ่ะ
เสียงคอปเลยอ่ะ มันกดปิดไมค์หรือเปล่าน่ะ
ผมไม่ได้ปีดฮัลโหล
มีใครได้ยินเสียงคอปไหมลองพิมพ์เข้ามาหน่อยครับมีใครได้ยินเสียงคอปไหมครับ คอปไมค์หรือเปล่า โทรศัพท์ก็เพิ่งซื้อใหม่นี่
ฮัลโหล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  AirPods เหรอ
เออเมื่อกี้แบบไปเชื่อมหูฟังหรือเปล่า
คอปได้ยินแล้วคอปได้ยินพวกเราไหมได้ยินพยักหน้าถ้าได้ยินพยักหน้าหน่อย คอปได้ยินพวก เราไหมถ้าได้ยินพยักหน้าหน่อย
เสือทุกคนเขาช่วยฝั่งคอมหมดเลยเนี่ย ดูคอมเมนต์ดิ
แล้วนะ
แต่เต้นหลับแล้วนะตอนเนี้ย
ทุกคน
เต้นคือหลับละ
ก้มมือเลยอ่ะมันไม่
เนี่ยเอาจริงๆอ่ะเสือมึงถามเต้นดูว่าเมื่อวานเนี้ยการกินชาบูอ่ะเป็นการกินชาบูที่เหนื่อยมาก มึ
อย่าไปพูดถึงมันเลย
งไม่ได้ไปอ่ะถูกแล้วคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจริงๆอย่าเสียใจอย่างอนไป
อย่าพูดถึงมันเลย
งอนแล้ว อย่า
อย่าอย่าอย่า
ฮัลโหลพี่ได้ยินเสียงผมยังอ่ะ
ได้
ไอ้คอป
ได้ยิ
แล้วครับ
น
ทุกคนได้ยินเสียงมึงตั้งนานแล้ว
อ๋อ
I love you
ใช่
too.
ป๊อป น้องที่ จะตีให้
ว่าไงครับพี่ชายผม
ครับ ไม่มีใครแกล้งป๊อปเลยเมื่อกี้เนี่ย ไอพีเมื่อกี้พีส่งซิกมาบอกให้เล่นมุกนี้
ไม่เวลไม่ได้ส่งอะไรเลย
จริงๆ เมื่อกี้เรา เข้าประเด็นกันต่อดีกว่า ก็คือวันนี้เราจะเริ่ม เล่นแท็กกันที่ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับผมก็
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งนั่นซีรีส์ออน
ทุ่ม ครึ่งน่ะออนแล้ว เช็คไง
ถูกต้อง
ว่าคุณจำถูกหรือเปล่า
จำ ได้ผมยังมีสติดี
ผมไม่มีแล้ว
นั่นแหละครับทุกคน สี่ทุ่มนะครับมาเล่นแฮชแท็กลาปุย EP 4กันนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ทุ่มย้ำว่าทุ่มนะครับ
พิมพ์
มีปักหมุดไว้ได้
ครับ ผม
ปึ๊บ
คอปไม่เป็นไรนะพูดได้ยินแล้วพูดได้ ไอ้คอปไม่พูดเลยอะงอนว่า
ไม่ผมพูดแล้วไง
Thank you very much.
Hi
Hello, hello Cambodia fans.
เหมือนว่าพี่มีเหมือนว่า
น้องพี่เอกมาเหมือน
ใช่
<laughs> พี่เอกมาบอกว่าวันนี้ออน สี่ทุ่มยี่สิบสี่ นะครับเวลาตรง
เร็วขึ้น
ไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นฟิลเตอร์แล้วเดี๋ยวโทรศัพท์ผมค้าง
ก็คือ สี่ทุ่มยี่สิบสี่ ปุ๊บมาเลย
ใช่ไตเติ้ลเรื่องขึ้นเลย
ใช่ครับ
ก็ยังไงต่อแล้วก็
เฮ้ย แล้วก็ตอนที่เรา ออนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี กิจกรรมให้เล่นกันนะครับทุกคน
ก็คือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีใช่ไหม
ใช่ใช่ยังมีทุกอาทิตย์นะครับแจกเสื้อกับแจกล่มเดี๋ยว
อ่า อาทิตย์นี้เป็น
ไปรอดูกันว่าวีค
อะไร
นี้จะเป็น
วีคนี้เป็นอะไร
ร่มหรือว่าเสื้อ
อืม
ผมอยากได้โล่
คุณเห็นร่มหรือยังก่อน
ผมอยากได้เสื้อ
เห็นแล้วก็คุณเอามาโชว์ผมแล้วอ่ะ
เห็นแล้วดิ ใช่ ใช่
ผมอยาก ได้ร่มเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยไง แล้วเราแบบออกไปข้างนอกเราก็แบบจะเปียกฝนแล้วมันไม่มีคนกางร่มให้เราก็ต้องอยากมีร่มของตัวเอง
เออเออกลับมาที่ประเด็นดีกว่า
อุ้ยผม
กลับมาที่ประเด็นของเรา
อ๋อใช่
ขอโทษ เติ้ลน่ะ shot feel อีกแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่มันมี
ฮัลโหลเมนมาแฟน
แต่ผมจำไม่ได้ละไม่เป็นไรช่างมันเนาะ
เอ้า
ซีรีส์มาประมาณ4 ทุ่มครึ่งครับทุกคน
ครับผม
วันนี้ประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบ ครับใช่จะมาเข้ารายการเร็วหน่อย
เวลา
อืม
นั่นแหละครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวพวกเราน่าจะลงไลฟ์ละเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เตรียมตัว ไปเจอกันใน Twitter นะครับทุกคน
ใช
ใช่ทุกคน
่ครับฝากทุกคนเล่นแท็กกันด้วยนะครับ
ก็ถ้าใครแบบว่าดูไม่ทันก็เข้าไปดูย้อนหลังทาง
ระหว่างนี้
iQIYI นะครับ ก็ iq.com นะครับจะเป็นเวอร์ชัน
อืม
uncut ครับผมก็จะ
อุ้ย
ลงหลังจาก ช่องวัน พอช่องวันออนเสร็จก็น่าจะลงเลยใช่ไหม
ลง เลยมีคน
ใช่ใช่ใช่
มีแฟนคลับเมนว่าแบบ EP นี้พระเอกเปลี่ยนคนยังคะเลยอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
เขารู้
โอ้
ใกล้
ด้วย
ย
เปลี่ยนแล้วครับ
เขารู้เพราะ เรื่องได้ไงอ่ะ
นี่เหมือนมา จากอนาคตเลยนะเนี่ย
จริง แสงใต้เป็นพระเอกแทน
ใช่ แล้วเด็กก็คือพี่โบ
นั่นแหละครับทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวพวกผมก็ไปเตรียมตัวที่จะมาปั่นเทรนร่วมกับทุกคนก่อนนะครับแล้วก็ระหว่างนี้เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเทรนจะเริ่มเราจะเริ่มสตาร์ทเทรนกันก็อาบน้ำบางคนก็อาจจะไปอาบน้ำล้างหน้าใดๆให้เตรียมพร้อมบางคนอาจจะไปซื้อขนมจากเซเว่นอะไรเงี้ยมากินระหว่างดูไปด้วยก็ได้หรือว่า
นะ อืม อืม
ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านก็เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอน
อืม
4 ทุ่มใน Twitter #lapluietheseries นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะค่อยๆขับรถกันนะครับอย่ารีบความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับ
ใช่ใช่ อย่ารีบไม่เป็นไรถ้าเกิดไปสมมติถึงบ้านช้าดูไม่ทันเบรกแรกเนี่ยเราก็ไปดูย้อนหลังใน
ไม่ทัน
iQIYI ได้เหมือนกันแต่ว่าแนะนำว่าให้เปิดดูสดไว้ก่อนนะ
อืม ก็ อืม
มาสนุกไปพร้อมกัน
ใช่
ตอนที่เราปั่นเทรนไปพร้อมกันนะครับ
อืม
ครับผม ฝากด้วยนะครับเริ่มเล่นเทรน 4 ทุ่มนะครับใครไปเล่นก็ ตีมือถึงทวิตเตอร์เลย
ฝากด้วยนะครับพวกเราอยากกินโมโม่
ใช่แล้วไป
ใช่ครับผมอยากกินโมโม่ที่เป็น เงินของพี่พีครับ
ครับช่วยด้วยนะครับสนับ
โอ้ ตายละ
ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ
สนุนหน่อยนะครับ
อ่ะได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเวรเพิ่มเพื่อมาเลี้ยงน้องๆทุกคนเลย
ถูกต้องคุณต้องทำอย่างนั้นแหละดีแล้ว
ได้ครับ โอเค <laughs> ถ้างั้นฝากด้วยนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปเตรียมตัวที่จะมาปั่นเทรนก่อนนะครับ bye bye เจอกันทุกคนเติ้ลตั้งใจอ่านหนังสือนะ
บ๊ายบาย
แคปก่อนไหมแคปไหม
ได้ครับ see you
เออได้แคปก่อน
see you everyone
EP 4ดีกว่าวันนี้
สี่สี่ เอาผม8แล้วอ่ะพี่พีก็8
โอเคครับทุกคนเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับเจอกันนะ
Bye
สนุก
ครับ
แน่นอน EP นี้ confirm
เดี๋ยวไปเจอกันในซีรีส์ <coughs> ใช่แล้วก็เจอกันใน Twitter ครับ
ได้ครับบ๊ายบาย
Bye <coughs> Bye see you guys.
บ๊าย บายทุกคน